ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity อีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวแอปนะครับมีแอปที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามช่อง RiD Finity นะครับก็จะเอามาฝากกันเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้งานนะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราก็เล่นเกมกันบ่อยนะครับเล่นเกมกันตลอดอยู่แล้วก็คือตอนที่เราเล่นเกมอยู่นะมันจะมีพวกข้อความแจ้งเตือนมีไลน์เข้ามีโทรเข้ามีอะไรพวกนี้มาขัดใจเราอยู่ตลอดเวลาวันนี้ผมก็จะมีแอปแอปหนึ่งชื่อว่า Internet Guard นะครับซึ่งแอปตัวนี้มันจะคอยตัดสัญญาณทั้งสัญญาณโทรศัพท์ทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตเฉพาะแอปนะครับเราเลือกปิดได้ครับว่าจะเอาปิดที่แอปไหนอะไรยังไงพวกนี้ก็คือสมมุติว่าเราอยากจะปิดการแจ้งเตือนของแอป Line ก็คือตัดอินเทอร์เน็ตของแอป Line ไปเลยแอป Line จะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่อให้ใครส่งข้อความมามันก็ไม่เข้าเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงอันดับแรกครับง่ายๆก็เหมือนทุกๆครั้งนะครับก็คือเราเข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วก็ไปเลือกคำว่า Internet Guard ตัวเนี้ย อันที่2นะครับที่ผมมีการ search เข้าไปเลยกดไปเลยครับมันก็จะขึ้นมามากมายเลยเราเลือกไปที่อันแรกครับผม อันนี้คือของผมมันติดตั้งเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆทุกคนที่เคยติดตั้งเคยโหลดแอปก็คงจะทำกันเป็นอยู่แล้วแหละผมก็ขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันขอไม่อธิบายในส่วนการติดตั้งก็คือเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะได้แอปมาเป็น Internet Guard ตัวนี้ครับผมพอเราเข้าไปแล้วนะครับตัวแอปมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือกปิดการเชื่อมต่อได้นะครับมันจะมีรูปพัดกับรูปน้อยไปหามากอะอยู่2อันอะอย่างอันรูปพัดตัวเนี้ย เรากดไปที่รูปพัดใช่ไหมเนี่ยครับอันนี้คือเปิดสัญญาณนะครับอันนี้คือปิดอันนี้คือเปิดสัญญาณสีเขียวคือเปิดนะครับสีแดงคือปิดคือตอนนี้ผมได้มีการตั้งค่าไว้แล้วคือผมปิดหมดเลยณตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมไม่อยากให้มีอะไรเด้งขึ้นมาในช่วงตอนที่ผมได้อัดบันทึกหน้าจอเพื่อให้มันได้ตัดต่อได้ง่ายนะครับเวลามันเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเด้งขึ้นมาแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเลื่อนไปแล้วไม่ละเอียดพออะไรอย่างเงี้ยมันเลยไปขึ้นในวิดีโอได้อะไรอย่างเงี้ยผมจึงคิดว่ามันต้องมีวิธีการอะไรผมเลยมาเจอแอปตัวนี้ครับผมมันตอบโจทย์มากเลยครับเวลาเราใช้งานนะครับง่ายๆตอนเราโหลดมาตอนแรกอ่ะมันจะขึ้นสีฟ้าอย่างเงี้ยหมดเลย เราก็มาเลือกปิดแอปที่เราอยากให้มันปิดคือตัดสัญญาณไปเลยตัดสัญญาณโทรศัพท์ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่ะยังไงมันก็มีสัญญาณให้แอปตัวนี้ถูกต้องไหม เมื่อเราตั้ง ค่าตรงนี้เสร็จแล้วตรงมุมบนด้านซ้ายนะครับมันจะมีสวิตช์นะให้เราเลื่อนนะกดไปตรงนี้มันก็จะเลื่อนครับมันก็จะถามเราครับ ว่าคุณจะตกลงให้ตัวแอปทำงานไหมอะไรเงี้ยเราก็ตกลงไปครับมันก็จะเข้ามาให้เราเลือกตัวการทำงานของมันแต่เราก็ไม่ต้องเลือกเพราะว่ามันตัวแอปมันทำไว้แล้วเพราะว่าเราดูจากสังเกตดูตรงรูป Wi-Fi ของเราเนี่ยมันจะมีตัวเครื่องหมายกุญแจอยู่คราวนี้ต่อให้ใครส่งมามันก็จะไม่มีสัญญาณเข้าแล้วเราก็เล่นเกมได้สะดวกเราก็ไม่ต้องมามีอะไรมากวนใจปิดก็ปิดง่ายๆครับผมแค่เนี้ยมันก็ปิดกุญแจก็หายไป การใช้งานไม่มีอะไรมากมายครับแค่เราเลือกแอปที่เราต้องการให้มัน ไม่ต้องมีการแจ้งเตือนอ่ะคือการที่เราไปปิดการแจ้งเตือนมันอ่ะเฉพาะแอปมันค่อนข้างยากเราปิดสัญญาณมันไปเลยดีกว่าในมุมมองของผมนะง่ายๆครับอย่างที่บอกไปเปิดก็เปิดปิดก็ปิดไปตกลงครับ แล้วก็เลือกกลับมาแค่นี้เองเวลาปิดก็คือปิดแค่นี้ใช้งานได้แล้วครับครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยในตัวแอปนี้ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่าเกิดปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับซึ่งผมตอนนี้ใช้งานอยู่ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์กันใต้วิดีโอได้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆชาวเกมกันทั้งหลายนะครับว่าตอนที่เราเล่นอยู่ไม่มีอะไรเด้งเข้ามาแน่ๆเล่นจบเกมโดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางอารมณ์ให้หัวร้อนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับยังไงก็วิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดทั้งหมดให้กับช่อง RiD Finity เลยครับแล้ววิดีโอหน้าจะมีอะไรมาก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ RiD Finity ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ